ฮัลโหล สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ไปบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนะคะ ทุกคนทุกคนนะคะ พี่น้องสงสารผู้ใหญ่บ้านแท้พี่น้องเมื่อวานนะคะไผได้เบิ่งอันคลิปผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นไปบ้านที่ยโสแน่พี่น้องเออ ตอนแรกนะเพิ่นบอกบอกทางอันซุมหมู่ป้าเพิ่นน่ะอยู่ยโสน่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเข้าไป อันเข้าไปวันที่หนึ่งเนาะ เพราะว่าวันที่หนึ่งเพิ่นมีงานบุญบั้งไฟอยู่ยโสเนาะ เพิ่นจะเข้าไปที่ยโสเนาะ แล้วก็สิแวะหาลูกนะคะ และที่นี่นะคะ อันทางหมู่ป้าเพิ่นนั่นไปขึ้นบ้านใหม่บ้านพ่อพ่อน่ะ พี่น้องเออ นอนสามคืนนะพี่น้อง อืม พ่อลูกก็เลยบ่ได้เห็นกันอีก พี่น้อง มันเหมือนเป็นการเจตนาเด้พี่น้อง การที่ว่าไปไสมาไสนี่เออ มันเหมือนเป็นการเจตนานะคะทุกคนอ่าข้อยละอยากให้ศาลตัดสินไวๆว่าผู้ใหญ่บ้านมีสิทธิ์อ่าที่สิดูดูแลลูกมากกว่าคนเลี้ยงนะพี่น้องเออเพราะว่ายายป้านี่แฮงคักนะพี่น้องยายป้ากับตาลุงนี่แฮงคักเนาะอืมเพราะว่าน้องสาวเพิ่นให้ท้ายนะคะทุกคนอืมการที่เป็นพ่อคนนี่ มันบ่มีสิทธิ์หยังติพี่น้อง ถึงบ่ได้จดทะเบียน แต่ว่าตอนออกลูกก็จด เป็นลูกนะในชื่อเป็นพ่อที่ถูกที่ถูกต้องนะเออว้าย คือจั่งบ่มีสิทธิ์คือเว้าหยังคือจั่งบ่มีความหมายนะคะยายยายป้ากับยายลุงน่ะบ่แม่นลูกแท้ๆเจ้าของก็กีดกันแรงโพดเฮ็ดลักษณะนี้ก็เป็นการกีดกันที่ว่าอั่นอันออกหน้าออกตาแรงโพดนะคะทุกคนเนาะเราดูแล้วมันมันไม่เป็นธรรมนะคะกับเด็กน้อยนาริตะมันฮักพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ญ้อนว่าเป็นเด็กน้อยยังบ่ทันได้รู้จักความเนาะอืมมันบ่รู้จักความมันน่ะเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วแต่อ่าหมู่ป้าหมู่เพิ่นสิพาไปแนวและแล้วแต่แม่เพิ่นสั่งนะคะโอ๊ยพี่น้องไผบ่สงสารข้อยสงสารเด้ออันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขอให้เพิ่นปังๆนะคะทำอะไรให้ให้มีคนสนับสนุนเยอะๆนะคะ ส่วนพ่อๆนี่ก็งานก็บ่ค่อยมีนะมื้อนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ลาวนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่า go inter go inter ล่ะติ ไปแค่ลาวนี่ go inter ล่ะติ โอ้ย เงินไทยมีค่ากว่าเงินกีบเด้อทุกคนเฮ้ยเว้ามาแล้วอ่าเป็นตาสูญหายนะคะทุกคน <laughs> ห่วย ไปประแค่ประเทศลาวเพิ่น go inter ไปเขมรก็ go inter เนาะอืมคักหลาย เออ คัน go inter ก็ไปโซนยุโรปติล่ะ จั่งสิ go inter ของแท้นะคะ international นะคะ คักหลายนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครอยากสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อ เอ็ม พี อ่า อี พี ที่สิบห้านี่นะคะอืมแล้วก็ อี พี ที่สิบหกนะทุก อี พี นะสนับสนุนเพิ่นนะคะ ให้เพิ่นมีรายได้นะคะอ่าหนุ่มน้อยร้อยล้านนะคะเออ เหมือนเป็นคนอาภัพนะชีวิตนี้เกิดมาก็อาภัพนะพี่น้อง ถึงสิมีเงินก็เหมือนกับเป็นเงิน อาภัพนะคะ ทุกคนก็รู้โตนเพิ่นหลายนะคะ